สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมดร.เอ สาระดีๆแบ่งปันร่วมกันนะครับ ก็วันนี้เป็นเรื่องราวของความไม่ได้ดั่งใจ เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนั้นไหม ผม เคยเป็นแบบนั้นครับ แล้วก็เป็นอยู่เป็นระยะระยะ สาเหตุเพราะอะไรทราบไหมครับ สาเหตุเพราะว่าเรามีความคาดหวังไงครับผมเคยพูดถึงเรื่องของความคาดหวังกับความหวังไปแล้ว นะครับแล้วเรื่องนี้ก็ยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนครับ หลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเรา หงุดหงิดเราหัวเสีย สาเหตุเพราะว่าหลายเรื่องรอบตัวเรามันไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ แต่ว่ารู้ไหมครับว่าผมได้ข้อมูลมา ว่าคนกลุ่มเดียว ที่ทุกอย่างได้ดั่งใจเขา ก็คือคนบ้าครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับความไม่ได้ดั่งใจ ให้สบายใจได้ครับว่าเราคือกลุ่มคนที่ ปลอดภัยจากการเป็นบ้า เพราะมันเป็นเรื่องของความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับ ทีนี้ ถ้าเราจะก้าวข้าม ความไม่ได้ดั่งใจ ทำยังไงเราจะรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจทำยังไง ยอมรับความจริงครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะวางมันลงได้ หรือครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ผมได้อ่านได้ฟังได้เรียนรู้มานะครับก็จะบอกว่าให้เรานึกถึงคำคำหนึ่งครับคือคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป5พยางค์ครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ง่ายไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ มันจะผ่านไปครับ หรืออีกคำหนึ่งคือคำว่าเป็นเช่นนั้นเอง นะครับเป็นเช่นนั้นเองถ้าเราเข้าใจ นะครับในบริบทเหล่านี้ นะครับเราก็จะ ก้าวข้ามความไม่ได้ดั่งใจเหล่านั้นได้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับเพื่อนๆที่กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งเหล่านั้น นะครับเพราะทุกครั้งที่ผมให้กำลังใจกับเพื่อนๆผมก็ได้ให้กำลังใจกับตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แชร์มานะครับไอเดียดีๆ นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับแบ่งปันกันครับเราเรียนรู้ร่วมกันฝึกฝนร่วมกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ